พระครูวิเทศกิติธรรมเจ้าคณะอำเภอเขตใต้ประเทศสิงคโปร์ ประธานสำนักปฏิบัติธรรมวิเทศกิติธรรม บ้านเขาเกตหมู่สี่ ตำบลกันจุ อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานดำเนินงาน จัดกิจกรรมถวายเทียนจำนำพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สามสิบสอง วัด โดยมีนายคัวพิเชษฐ์ อดีตโค้ชทีมฟุตบอลชาวประเทศสิงคโปร์ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส จุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย พร้อมถวายภัตตาหารเพลและปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์จำนวน สามสิบสอง รูป พร้อมเป็นผู้แทนในการมอบเทียนจำนำพรรษาจากคณะญาติธรรมที่อยู่ประเทศสิงคโปร์จำนวน สามสิบสอง คู่ ทั้งนี้เพื่อให้พระสงฆ์จุดให้แสงสว่างในการปฏิบัติกิจวัตรของสงฆ์เป็นพุทธบูชาตลอดเวลา สาม เดือน ในฤดูฝน ระหว่างวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด ถึงวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสิบเอ็ด หรือวันออกพรรษาประจำปีนี้ โดยพระครูวิเทศกิติธรรม เจ้าสำนักปฏิบัติธรรมวิเทศกิติธรรมบ้านเขาเกต กล่าวว่าสำนักปฏิบัติธรรมวิเทศกิติธรรม ได้จัดกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาขึ้นเป็นประจำ ทั้งนี้เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความสำคัญของทางพระพุทธศาสนา และนำไปเป็นแนวทางปฏิบัติในชีวิตประจำวันต่อการอยู่ร่วมกัน โดยในพิธีได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวน สามสิบสอง รูปเจริญพระพุทธมนต์ พร้อมประกอบพิธีเวียนเทียนรอบพระประธาน สมเด็จพระพุทธเกศแก้วกิติมหามุนี เพื่อการระลึกถึงพระรัตนตรัย พร้อมกับเป็นการฝึกจิตใจให้สงบ และเพิ่มปัญญาในการดำรงชีวิตของตนต่อไป